สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเจอกับป้าซุ่มอีกรอบหนึ่งนะคะ หรือสหกนะคะ วันนี้ป้ามีตกใจค่ะพี่น้องมีคนไหนได้ดูข่าวนี้ไหมคะ ช่วงประมาณ34นาทีที่ผ่านมานะคะ เป็นข่าวดังเลยค่ะพี่น้องนะคะ เจ้าแม่นะคะใบ้หวยนะคะฉายาว่าแม่น้ำหนึ่งนะคะ โดนตำรวจนะคะ เจ้าหน้าที่เข้าจับนะแจ้งฟ้องนะคะว่าเป็นผู้ชักนำเล่นการพนันนะคะโอ้ยตกใจค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะป้าอยากจะให้เป็นการที่ว่า สะท้อนนะคะพี่น้องในการที่ถ้านะคะคนไหนกำลังโด่งดังและมาแรงเนี่ยนะคะ จะโดนกลั่นแกล้งนะคะ พี่น้องเนี่ยเพราะว่าอะไร เพราะว่าคนอิจฉามันก็เยอะนะคะ ในเรื่องเขาก็ใบ้หวยนะคะ มันก็อีกอย่างหนึ่งมันก็ผิดนะคะ พี่น้องแบบว่า มันก็คือเขาเป็นการที่ใบ้หวยให้ถูก ช่วยเหลือพี่น้องนะคะ คนที่นักเสี่ยงโชคหลายๆคน ไม่ว่าจะคนดังคนอะไรก็ติดตามช่องแม่น้องหนึ่งนะคะ ป้าก็ดูนะคะ หลายๆคนว่าดังมาก เขาก็ให้ถูกหวยเป๊ะๆนะคะ แต่ไม่น่าจะมาแกล้งเขาเลยนะคะ พี่น้องเพราะว่าเขาก็หากินสุจริตนะคะ เขาก็แนะนำเท่านั้นเอง คนอยากเล่นก็เล่นคือไม่อยากเล่นก็แล้วไปนะคะ เขาก็แนะนำให้คนซื้อลอตเตอรี่ทางนั้นนะคะของช่วยรัฐบาลทางนั้นทำไมถึง โดนกลั่นแกล้งนะคะ แต่มีคนเขาบอกว่านั่นคือการกลั่นแกล้งคนที่เอาคลิปนะคะ เอาแฮ็กนะคะพี่น้อง Facebook หรือเพจเนี่ยนะคะไปสร้างนะคะหารายได้ตัวเองนะคะ เพราะว่าเอายอดกระแสยอดลาดวิวนะคะพี่น้องแต่มันทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยนะคะ สมควรที่จะตามนะคะ จับไอ้พวกที่มือคีย์บอร์ดไอ้พวก มิจฉาชีพพวกนี้นะคะพี่น้องเพื่อจะเป็นการที่ไม่เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ สงสารแม่น้ำหนึ่งมากนะคะเขาก็ยังอายุน้อยกำลัง เห็นว่ากำลังท้องไส้หรือเปล่าล่ะคะพี่น้องนะคะ ไม่สมควรเลย เพราะว่าเขาก็คือ ทำมาอย่างนี้มานานแล้วนะคะเขาก็คืออะไรอะนะคะให้โชคนะคะพี่น้องอันนี้เขาไม่ได้ลวงนะคะไม่ได้หลอกลวงนะคะพี่น้องเพราะว่าการพนันเนี่ยมันก็ ที่ คนนะคะอยากเล่นก็เล่นอยากเสี่ยงก็เสี่ยงเราไม่ได้เขาไม่ได้ไปจับมือนะคะให้คุณว่ามาเล่นนะอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้จับมือชกนะคะป้าคิดว่า ไม่สมควรนะคะแต่ว่ามันก็มีส่วนผิดนะคะผิดคือส่วนผิดนั่นแต่ว่าไอ้คนที่ เอาไปทำนะคะไอ้คนที่เอาของเขาไปทำเนี่ยมันผิดมากอันนี้สมควรที่จะตามจับพวกนี้นะคะพวกแฮ็ก Facebook เนี่ยมันเยอะมากนะคะนี่แหละกลายเป็นคนดังคนก็อิจฉาเยอะหารายได้ในทางออนไลน์แบบนี้นะคะแต่ก็คือนะเจ้าหน้าที่ก็บอกว่านะคะมันไม่เกี่ยวนะคะแล้วแต่ยังไงเขาจะไปตาม สืบอีกทีหนึ่งนะคะแต่เขาจะจับ แม่น้ำหนึ่งนะคะ ฟ้องคดีนะ อันนี้ไปก่อนนะพี่น้องเพราะว่าเป็นการที่ชักจูงนะเล่นการพนันออนไลน์นะคะ มันยังอย่างที่เสี่ยโป้นี่ก็ยังไม่รอดเลยนะคะพี่น้องในการที่ชักจูงในการที่อะไรนะ การพนันเนี่ยนะเจ้าหน้าที่ไม่ปล่อยนะคะ มันก็มีความผิดนะคะพี่น้องแต่ว่าเราก็ต้องไปต่อสู้ในชั้นศาลนะคะ เพราะว่าเราก็ไปหาความจริงนี่แหละค่ะพี่น้องในการที่เสี่ยงหวยบอกซื้อหวยซื้ออะไรเงี้ยมันก็เป็นการที่นะคะผิดกฎนะคะผิดกฎหมายนะคะระมัดระวังนะคะการที่คนไหนออกมาใบ้หวยนะมาบอกที่โลก โชคลาภนะร่างทรงร่างอะไรทั้งหลายๆเนี่ยระวังนะคะนะเจ้าหน้าที่จะตามกวาดล้างนะคะพี่น้องถึงบอกไงนะคนไหนชอบเลขไหนเลขไหนความฝันก็พูดกันไป แต่ว่าในการชักจูงการเล่นการพนันเนี่ยมันก็ผิดนะคะ อย่างป้ายิ่งบอกว่านะเราจะไปเล่นนะไอ้นู่นไอ้นี่นะเราต้องพูดใช้คำว่าโรงเรียนค่ะนะคะโรงเรียนมันเป็นศัพท์ที่คนเขาก็รู้นะคะไปนั่งเรียนนอนเรียนนะคะพี่น้องถ้าจะเราจะบอกว่าสมมุติว่ากูจะไป เราจะไปเสี่ยงดวงไปอะไรเนี่ยนะพี่น้องเราก็บอกกูจะไปโรงเรียนนะจะไปนู่นไปนี่ถ้าเกิดเราบอกว่านะชักชวนคนมาเล่นคาสิโนเล่นนู่นที่นี่นะการพนันอ่ะโดนจับแน่นอนค่ะตัวอย่างนะคะอย่าไปพูดในการที่ออกสื่อ มันจะเป็นการที่ชักจูงในการที่ นะผิดพรบนะคะคอมพิวเตอร์แล้วก็ทั้ง หลายๆอย่างนะคะผิดกฎหมายเพราะว่าประเทศไทยนี่เราก็เรื่องการพนันเนี่ยนะคะรับไม่ได้อยู่แล้วนะคะในเรื่องเกี่ยวกับพวกยาเสพติดเหมือนกันหลายๆอย่างไม่สมควรจะโพสต์แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อาวุธนะพี่น้องนะคะมันเป็นการที่ผิดกฎทาง YouTube ด้วยนะคะพี่น้องเพราะว่าอะไรก็ตามนะมันไม่ได้ผ่านเดี๋ยวนี้เราจะหากินทาง YouTube เดี๋ยวนี้มันหายากนะคะพี่น้องถึงบอกว่าอยากฝากเตือนเอาไว้นะคะดูภาพวิวสวยๆท้องฟ้านะคะพี่น้อง <laughs> นะคะท้องฟ้าเห็นหน้าป้าแล้วเสียงป้าก็หายค่ะพี่น้องนะคะป้าพยายาม นะจะอัดคลิปอันนี้ไว้นะให้ช่องสหกเยอะๆนะคะพี่น้องนะคะให้ก็มาติดตามในช่องสหกกันนะคะเพราะว่าบางทีมีข่าวอะไรป้าอาจจะมาลงตรงนี้เลยนะคะก็นะคุยข่าวกันนะคะพี่น้องเพลินๆนะคะสำหรับสหกนะคะวันนี้ป้าก็มาฝากไว้แล้วกันนะคะคือเป็นข่าวที่ ช็อกนะคะพี่น้องเพราะว่าพวกสายเสี่ยงโชคนะคะพี่น้องก็ช็อกกันไปตามป้าเปิดมาเจอพอดีอ้าวแม่น้ำหนึ่งโดนข้อหา เจ้าหน้าที่เข้า ฟ้องร้องจับกุมนะคะว่าจะเป็นยังไงก็อันนี้ต้องไปสู้ชั้นศาลนะคะพี่น้องเพราะว่าเราก็ติดตามข่าวนี้ต่อไปนะคะพวกบรรดาหวยทั้งหลายนะคะ สายเสี่ยงโชคเราก็ให้กำลังใจแม่น้ำหนึ่งนะคะ สู้ๆต่อไปนะคะให้ผ่านพ้นไปได้ดีนะคะคนนักเสี่ยงโชคเขาก็ชอบนะคะพี่น้องนะคะเพราะว่าแม่นมากนะคะบอกมาถูกหวยตลอดเลยนะคะบางคนก็ถูกนะคะนี่แหละค่ะเพราะว่า นะสิ่งที่บุญบารมีของแม่ น้อง ของแม่อะไรแม่น้ำหนึ่งนะคะชื่อแม่น้ำหนึ่งเนี่ยนะคะเพราะว่าดวงบารมีเขาอะเขาเคยนับถือหลวงปู่ศรีสุโธนะคะพี่น้องเพราะว่าอะไรถ้าคนนับถือคนปฏิบัตินั่นจริงนะเขาก็มีโชคมีลาภมีพรสวรรค์ในด้านนี้นะคะถ้าอย่างไอ้พวยเนี่ยไอ้นิรคุณเนี่ยนะคะมาอวดอ้างว่าตัวเองเนี่ยนะคะพี่น้อง กูนับถือกูลูกศิษย์นะพญานาคนะอย่างงู้นอย่างนี้มาเพื่ออะไรอันนี้เพื่อมาหลอกลวงนะเพื่อเป็นการที่เลี่ยรายนะคะพี่น้องบริจาคหากินอย่างเงี้ยนะคะเป็นการหาผลประโยชน์ใส่ตัวเองเนี่ยก็นะคะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะอย่างไอ้นิรคุณเนี่ยนะคะพี่น้องนะคะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีบางคนก็นะคะรักก็มีคนชอบก็มีนะเราก็พิจารณาไปว่าตัวอย่างที่ไม่ดี <coughs> มันมีเยอะนะคะเราก็ฝากเอาไว้นะคะพี่น้องนะเราให้กำลังใจแม่น้ำหนึ่งนะคะสู้ๆเพราะว่าดาราศิลปินหลายๆคนคนดังหลายๆคนเนี่ยนะคะก็ติดตามนะคะ ช่องนี้ว่าคนติดตามเป็นล้านเลยนะคะพี่น้องเพราะว่ายอดวิวคนดูนี่เป็นล้านๆเลยเพราะว่าเขาให้นะโชคลาภแม่นจริงๆนะคะพี่น้องนะคะไอ้พวกวิชาชีพเลยได้โอกาสนะพี่น้องเอาจุดนี้เอาเขานะมาขายทำร้ายเขานะคะนี่แหละค่ะเราก็ติดตามกันไปนะคะ ไม่ดังดีกว่านะคะพี่น้อง <laughs> นะคะดังไปเดี๋ยวโดนมีคนแกล้งนะคะโดนดูดคลิปไปทำนู่นทำนี่ไม่ดีนะคะนี่แหละค่ะขอบคุณมากมายนะคะติดตามซ้อหกนะคะพี่น้องขอบคุณมากมายค่ะสวัสดีค่ะเจอกันในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย